สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสวันที่ 8 เนาะค่ะ เดือนกันยายน 2565 เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 18:34 น.เนาะค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะค่ะ ทางบ้านแอดเนาะค่ะ ค่ะ คันทางใดฝนตกก็บอกกันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางบ้านแอดนี่ฝนตกเนาะค่ะ ค่ะ ก็อยากสิมาให้แนวทางเนาะค่ะ ของสาวหนองคายเนาะค่ะ ให้แนวทางของสาวหนองคายเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 เนาะค่ะ รับรองว่างวดนี้เนาะค่ะ คันบ่เบิ้ลบ่หามเนาะค่ะ คิดว่าเข้าแน่เนาะค่ะ ค่ะ คันคิดว่าเบิ้ลว่าหามเนาะค่ะ ก็จับคู่เนาะค่ะ ก็จับคู่เลือกเอาตามที่แอดจับคู่ให้เนาะค่ะ หรือว่าเอาในชุด 7 ตัวมา 3 ตัวไปจับคู่เอาก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ คันบ่มักที่แอดจับคู่ให้เนาะค่ะ ค่ะ แต่ที่แอดมักเนาะค่ะ ก็สิมี 750 817 815 819 816 เนาะค่ะ แล้วก็ 610 616 618 เนาะค่ะ ตามที่แอดมักเนาะค่ะ ค่ะ 619 อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าใจแอดก็ แอดเฮ็ดแนวทางนี้เนาะค่ะ แอดเฮ็ดแนวทางนี้และแอดก็ฝันเนาะค่ะ ฝันว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่มาขาย หรือสิไปซื้อลอตเตอรี่นี่แหละค่ะ แล้วบัดทีนี้แอดถามเขาว่าลอตเตอรี่ราคาจักบาทเนาะค่ะ บัดทีนี้แม่ค้าเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าชุดนี้ราคา 700 เนาะค่ะ 750 บาท หรือ 780 บาทนี่แหละเนาะค่ะ แอดก็เห็นตัวเลขบ่ชัด แต่ว่าคันว่า 750 หรือว่า 850 เนาะค่ะ ก็อยู่ในชุด 7 ตัวมา 3 ตัว ปกติจะได้ 6 ตัวมา 3 ตัวเนาะค่ะ รอบนี้ได้ 7 ตัวเนาะค่ะ เพราะว่าดับชนเด่นเนาะค่ะ ดับบนทุกหลัก 7 เนาะค่ะ ดับล่างทุกหลัก 0 เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากแนวทางสาวหนองคายไว้นำแน่เนาะค่ะ ค่ะ ก็เพิ่งสิเอาลงช่องเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าก็วันเมื่อคืนนี้ก็ได้แจ้ง FC ไปแล้วเนาะค่ะว่าคันว่างเนาะค่ะ ก็สิได้ลงเนาะค่ะ เพราะว่าคันบ่ว่างก็คือบ่ได้ลงเนาะค่ะ ก็ขอฝากนะคะ แนวทางของสาวหนองคายไว้นำแน่เนาะค่ะ ค่ะ ก็บางคนก็อาจสิไปเบิ่งช่องอื่นๆเนาะค่ะ ก็อาจสิเห็นแหน่เนาะค่ะ บางคนก็ที่ยังบ่เห็นก็ค้นหาเนาะค่ะ สาวหนองคาย Channel หรือว่าเนาะค่ะ สาวหนองคาย Channel งวดวันที่ 16 กันยายน 65 เนาะค่ะ ค่ะ ก็สิขึ้นมาเนาะค่ะ หรือว่าสิค้นเข้าไปหาช่องสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะที่ว่าสนใจเนาะค่ะ น้ำพริกกากหมูเนาะค่ะ น้ำพริกกากหมู หรือว่าแคลเซียมเนาะค่ะ แคลเซียม สรรพคุณยาตัวนี้เนาะค่ะก็ สิเฮ็ดให้แบบว่าเสริมสร้างกระดูกและฟันเนาะค่ะคันผู้ใดปวดเมื่อยปวดกระดูกกระเดี่ยวเนาะค่ะปวดข้อปวดเข่าเนาะค่ะก็คือว่าแนะนำให้กินยาแคลแมกแคลเซียมเนาะค่ะหรือว่ายาแคลเซียมเนาะค่ะค่ะช่วยเสริมสร้างกระดูกเนาะค่ะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันเนาะค่ะผู้ใดที่ว่าปวดข้อปวดเข่าเนาะค่ะก็คือแนะนำว่ายาแคลแมกเนาะค่ะแคลแมกแคลเซียมเลยเนาะค่ะ ค่ะแคลเซียมเนาะค่ะแบบ จะช่วยเนาะค่ะบรรเทาอาการเจ็บอาการปวดเนาะค่ะผู้ใดเป็นโรคเกาต์ไมเกรนไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทเนาะค่ะก็แนะนำว่ายาแคลแมกแคลเซียมเนาะค่ะค่ะหรือว่าผู้ใดนอนกรนนะคะนอนกรนกินข้าวบ่แซ่บเนาะค่ะก็คือยาตัวนี้ได้เลยเนาะค่ะแคลแมกแคลเซียมค่ะค่ะแล้วก็ผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะค่ะ เจลแต้มสิวเนาะค่ะแต้มไอ้เจมไอ้แจว <chuckles> เอ๊ย เจลเนาะค่ะเจลลดสิวเจล เจลลดสิวเนาะค่ะก็คือว่า ติดต่อมาทางแอดได้เลยเนาะค่ะค่ะติดต่อมาทางแอดได้เลยเนาะค่ะค่ะแบบ คันว่าเราอาบน้ำเนาะค่ะอาบน้ำล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วเนาะค่ะคันผู้ใดเป็นสิวก็คือแต้มหม้องที่เป็นสิวเนาะค่ะค่ะแต้มหม้องที่เป็นสิวได้เลยเนาะค่ะก็ ภายในเห็นผลภายในครั้งแรกที่ใช้เลยเนาะค่ะค่ะคันว่าหน้าเราสะอาดเนาะค่ะ รับรองว่าเห็นผลภายในครั้งแรกที่ใช้เลยเนาะค่ะค่ะก็คือแบบ ตัวนี้เนาะค่ะ ตอนแอดเรียนอยู่ก็คือใช้ตัวนี้มาโดยตลอดเนาะค่ะตอนที่แอดเป็นสิวเนาะค่ะแอดก็เคยเป็นสิวหัวสากจั่งซี้เนาะค่ะพอใช้ไปก็คือแบบค่อยค่อยหายค่อยค่อยหายเนาะค่ะค่ะแบบว่าสิซึมซับลงเนาะค่ะซึมซับแล้วก็หายไปเนาะค่ะค่ะก็ เป็นแล้วก็บางเทื่อก็กลับมาเป็นอีกที่เขาเจ้าเอิ้นว่าสิวอิหยังเกาะสิว บางคนเนาะค่ะคันว่าจะเป็นประจำเดือนเนาะค่ะก็คือเป็นสิวก่อนเนาะค่ะค่ะหรือว่าปวดท้องเนาะค่ะประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ ฝากแนวทางนำแหน่เนาะค่ะค่ะเลข7ตัวมา3ตัวก็งวดนี้เนาะค่ะก็จะมี1มี5มี9มี7มี8มี6มี0เนาะค่ะหลักร้อยเนาะค่ะก็สิมี8มี2มี3มี4มี6มี7เนาะค่ะซึ่ง3ตัว8 6 7เนาะค่ะก็สิอยู่ในชุด7ตัวมา3ตัวเนาะค่ะดีบ่ดีอาจสิมาพร้อมกันทั้ง6 7 8 8 7 6เนาะค่ะค่ะก็ขอฝากแนวทางของสาวหนองคายไว้นำแหน่เนาะค่ะค่ะก็ ขอกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ไว้นำแหน่เนาะค่ะคันผู้ใดสนใจแคมแมกแคลเซียมเนาะค่ะหรือว่า น้ำพริก กากหมูเนาะค่ะน้ำพริกกากหมูแล้วก็เจลลดสิวเนาะค่ะก็คือว่าติดต่อมาทางแอดได้เลยเนาะค่ะค่ะติดต่อมาทางแอดได้เลยเนาะค่ะค่ะก็ จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะก็ เบิ่งคลิปให้จบคลิปเนาะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งคลิปให้จบคลิปเด้อค่ะสิได้บ่พลาดเนาะค่ะแนวทางผู้ใดมักตัวใดก็คือจับเอาเนาะค่ะหรือว่าเลือกเอาจากชุดเต็มเนาะค่ะที่แอดเอาลงให้เนาะค่ะ ชุด3ตัวเต็มเนาะค่ะ36ชุดบ่หรือว่า63ชุดนี่แหละค่ะแอดก็จำบ่ได้เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ สองตัวบนเนาะค่ะสองตัวบนสองตัวล่างชุดเด่นกับชุดบ่เด่นเนาะค่ะ ปกติหั้นแอดเฮ็ดเนาะค่ะสองตัวล่างจะเข้าชุดไม่เด่นจับคู่ชุดเด่นจับคู่กับชุดไม่เด่นเนาะค่ะสิเข้ามาสองงวดแต่ว่างวดที่แล้วเนาะค่ะ มันมาเข้าชุดเด่นเนาะค่ะงวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิมาชุดเด่นหรือชุดบ่เด่นเนาะค่ะค่ะจั่งใดก็ขอฝากแนวทางสาวหนองคายไว้นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ